นะคะ คุณเวีย พี่เกรซ จะมงแกรนด์สระบุรีไหม ไม่ได้ติดตามข่าวอะ แกรนด์สระบุรีเหรอ ไม่ได้ดูเรื่องนี้เลย เอามาเรามาดูสิว่า นี่คำถามอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับคุณเวียนะเนี่ย อยากรู้ใช่ไหมติดตาม พี่เกรซจัดมงลงที่สระบุรีไหมแล้วแม่หมอจะตอบยังไงนึกถึงหน้าของพี่เกรซของคุณเวียเข้าไว้นะ ดูซิว่า มงจะลงเขาไหม มาดูซิว่ามงจะลงเขาหรือเปล่านะคะ ขอครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัยด้วยนะ ดูซิว่าไพ่ท่านว่าอย่างไรนะคะ มงจะลงหรือเปล่า ไพ่ท้าววิรูปักษ์ ไพ่ท้าวทัตตรส ไพ่พระแม่ลักษมี จริงๆไพ่ขึ้นสวยนะ ไพ่พระแม่ลักษมีกับท้าวทัตตรสมีเกณฑ์จะได้รางวัลใดรางวัลหนึ่งนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเข้ารอบหรือได้รางวัลพิเศษหรือได้รางวัลใดรางวัลหนึ่งของพี่เกรซของคุณเวียนะคะ <laughs> เพราะเขามีเสน่ห์ในตัวเอง มีความสวย มีความโดดเด่นนะคะอ่ะขอตอบแค่นี้แล้วกันเนาะมีเกณฑ์ที่จะได้รางวัลพิเศษหรือรางวัลใดรางวัลหนึ่งหรือเข้ารอบนะคะ ประมาณนี้เนาะ <laughs>